ลำโพงเหนื่อยยิ่ง
เฮ้ย
วิ่งหน้าวิ่งตามเลย
ข้าไม่เอาแล้วหน้าแม่งเหนื่อย ตีรถเปล่าสามรอบ
ถ้าหน้าเมื่อไหร่วิ่งลงหลังได้เลยปา
เออแล้วก็ต้องวิ่งมาช่วยหลังไง
ดักดักจังหวะมันจะชอบแตะออกข้างกูอะ
เออ
เออ
แต่ดักมันไวไงดักยาก
วิ่งหูแต่ดังไหนเลยวะ โอ้โหนิดนึง ยกท้ายนี่แหละ
อย่าให้หลุดอย่าให้หลุดครับ ผิวลากผิวไปไหนวะ
เอาเลยไปแล้ว เยี่ยมเอาโอ้โห
สวยโอ้ย
โอ้มันต้องซัดแล้ว โกแม่งไว
ทำไงทำไงทำไงเลี้ยงออก
ยิงออกไปเลย
เบิร์ดจับสองข้าง
เออ
เฮ้ยโอ้โหเกือบไปมึง
ไอ้ลูกนั้น
จังหวะเนี้ยกรอบเขตโทษซัดไปเถอะ <laughs> จับแล้วโอกาสยิงมันยากละ
เฮ้ยโอ้โหโกโล่งเลยข้างหลังอะเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหโล่งเลย ข้างหลังอะ
เออ ดีเหลิมดี ดีเหลิม
ข้างหลังโล่งสามตัวเลย
เออ ประจำอ่ะ มันเทไปข้างหน้าหมดนะ
ใจเย็นเฮ้ย
จ่ายหลังดิจ่ายหลังดิ
ส่งหลังดิ โอ้ย
อืม
สวย
แหมยิงได้ยิงใหญ่เลยเหรอโอ้โห
มีสองลูกได้มั้ยสองลูกสามลูก สองลูกเลย
โอ้โหเปา
สวย
เยี่ยมไป อืม
อืม
เฮ้ยนิดนึง เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยนิดนึงไป
โอ้โหสวยเป้าให้แล้วอืม
เฮ้
อืม
ย ความยิงซ้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีภาพมุมล่างนะครับอ่ะไก่รับ
เฮ้ย มึงนั่งทำไมเนี่ย
เนี่ยถ่ายอย่างนี้ไงมุมล่างไง
เอาเหรอ
เออ
เดินไปถ่ายเลยดีกว่าจบไป
เฮ้ยมีเฮ้ยโหหมุนซะ
เฮ้ยไม่เป็นไร
ตัดต่อ
ช่างมันเฮ้ยเดินไปถ่ายให้ เอายิ้ม อุ้ยเสียรักนิดนึง ซัด โอ้โห เจ็บเล็กน้อย เฮ้ย